ดาวพฤหัสบดีมีชื่อในภาษาอังกฤษว่าจูปิเตอร์ ซึ่งเป็นชื่อของราชาแห่งทวยเทพทั้งหลายของชาวโรมัน และเป็นชื่อที่เหมาะสมกับดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะดวงนี้ นอกจากจะมีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะแล้ว ดาวพฤหัสบดียังมีความน่าสนใจอีกหลายประการ บางอย่างเราอาจไม่เคยรู้เลยก็เป็นได้ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์วงนอก คืออยู่ถัดจากแถบดาวเคราะห์น้อยออกไป โดยเป็นดาวเคราะห์ก๊าซเช่นเดียวกับดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ซึ่งอยู่ถัดออกไปจากดวงอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ และยังมีมวลมากที่สุดประมาณ 318 เท่าของมวลโลก สามารถบรรจุโลกของเราลงไปได้ถึง 1,300 ใบ และหากนำมวลของดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะรวมกัน ดาวพฤหัสบดีจะมีมวลมากกว่าถึง 2.5 เท่าเลยทีเดียว นอกจากดาวพฤหัสบดีจะมีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะแล้ว ยังมีดวงจันทร์บริวารมากเป็นอันดับสองรองจากดาวเสาร์อีกด้วย ปัจจุบันพบว่าดาวเสาร์มีดวงจันทร์บริวารทั้งหมด 82 ดวง ซึ่งแต่เดิมนักวิทยาศาสตร์พบว่า ดาวพฤหัสบดีมีดวงจันทร์บริวารอยู่ 67 ดวง แต่ในปี 2017 พบเพิ่มอีก 12 ดวงดังนั้น ดาวพฤหัสบดีจึงมีดวงจันทร์บริวารเป็น 79 ดวง โดยมีแกนิมิสเป็นดวงจันทร์บริวารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาดวงจันทร์บริวารทั้งหมดของดาวพฤหัสบดี และยังใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะอีกด้วย มันมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวถึง 5,262 กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าดาวพุธเสียอีก เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ก๊าซ มันจึงแตกต่างจากดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร นั่นคือ มันไม่มีพื้นผิวดาวที่แท้จริงให้ยานอวกาศลงจอด เพราะชั้นนอกของดาวพฤหัสบดีนั้นประกอบไปด้วยก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นหลัก คล้ายกับดวงอาทิตย์ แต่ความดันและความหนาแน่นที่เพิ่มขึ้นเมื่อเข้าใกล้แกนกลางมากขึ้น ก็ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่า บริเวณใจกลางของดาวพฤหัสบดีอาจจะเป็นโลหะแข็งหรืออาจจะร้อนและเป็นของเหลวหนืดที่มีอุณหภูมิสูงถึง 50,000 องศาเซลเซียสก็ได้ ซึ่งอาจมีแร่เหล็กและซิลิเกตเป็นองค์ประกอบอยู่ด้วย แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนักถึงโครงสร้างใจกลางของมัน แม้ว่าบนดาวพฤหัสบดีจะไม่มีพื้นดาวที่แท้จริง แต่มันกลับมีมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ โดยมหาสมุทรนี้มีความหนาประมาณ 40,000 กิโลเมตร เกิดจากไฮโดรเจนแทนที่จะเป็นน้ำเหมือนกับโลกของเรา เนื่องมาจากมีองค์ประกอบเป็นก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่ และเมื่อลึกเข้าไปในใจกลางดวงดาว ก๊าซเหล่านี้จะได้รับความดันและอุณหภูมิที่มากขึ้น เกิดการบีบอัดจนทำให้ก๊าซไฮโดรเจนกลายเป็นของเหลวนั่นเอง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่า มหาสมุทรดังกล่าวอาจมีความลึกไปถึงกึ่งกลางดวงดาวเลยก็เป็นได้